ครับวันนี้ตื่นเช้ามาก็พอดีแม่บ้านเขาเข้าสวน ไปเก็บผัก ตามออเดอร์ของร้านค้าเขาสั่งมาครับก็มีถั่วนิดนึงพริกแล้วก็มะเขือพวงแล้วก็มีพวกหน่อไม้ด้วยนะครับก็เข้าไปตื่นขึ้นมาก็ กินกาแฟเสร็จก็ไป ทำหน้าที่ใครหน้าที่มันส่วนผมเองก็ เป็นพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ พอแม่บ้านไม่อยู่หรือมีธุระติดธุระเนี่ยเราก็จะเป็นต้องทำ อาหารไว้รอนะฮะก็มีวันนี้ก็มี ทำกับข้าวอยู่2อย่างก็มี ผัด มะระหวานนะครับ ซึ่งมะระหวานนี่เราก็ไม่ได้ซื้อหานะครับก็พอดีวันนั้นไปเขาค้อมา ทางญาติเขาก็ให้มา เอามาผัดกับ หมู3ชั้นนะครับก็ อร่อยใช้ได้นะครับก็ไม่ เรียกว่าอะไรครับพอกินได้นะครับก็กินจนหมดแหละ นะ แล้วก็อีกอย่างก็เป็น ผัดพริกถั่วนะครับ ส่วนถั่วนี่ก็ไม่ได้ซื้อหาเหมือนกันก็เป็นถั่วเราเองแหละ ถั่วที่เราปลูกไว้นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเน้นปลูกไว้ กินเองนะครับที่เหลือก็เอาส่งตลาดไปนะครับปลูกไม่ได้เยอะ แต่ละอย่างทุกอย่างเนี่ยเราจะปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะครับถ้าพอมันเหลือเนี่ยเราก็เก็บ ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงส่งตลาดขายได้ทุกอย่างครับเนาะถ้าหากว่าเราปลูกเยอะแค่อย่างเดียวเนี่ย ปัญหาก็เผื่อตลาดไม่ต้องการเนี่ยหรือ ผลผลิตเสียหายก็ทำให้เรา ก็รู้สึกไม่สบายใจ นะครับสู้เรา ปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับจุดประสงค์ก็คือปลูกไว้กินเอง แต่พอมันเยอะเราก็เก็บส่งร้านค้าซึ่ง ร้านค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ รับมากนะครับ ก็อย่างหน่อไม้เนี่ยวันนี้ก็แค่ไม่เกิน20 โลนะครับไม่เกิน20 โลหรือสูงสุดก็อย่าเกิน25 โลนะครับเว้นวันศุกร์วันศุกร์นี้เยอะหน่อยได้นะครับวันศุกร์นี้ถึง30 โลได้นะ ก็ทำอย่างนี้ครับก็มี อาทิตย์นึงก็อังคาร วันศุกร์วันอาทิตย์เขาส่งอยู่อย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็300 350บางครั้งก็400แล้วแต่ ว่า วันไหน ของเยอะของน้อย นะไม่คงที่แต่ มีรายได้ทุกวันก็พอกินนะครับเพราะว่าอีกอย่างเรา จำพวกผักเครื่องปรุงเนี่ย เราก็ไม่ได้ซื้อได้หา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม พริกเนี่ย ถั่วฝักยาว บวบงู มะระขี้นก หรือ แล้วก็ พวกเครื่องปรุงหรือเครื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อยู่ในสวนเราทั้งหมดนะก็คือไม่เดือดร้อนนะครับก็ เราไม่เน้นปลูกขายนะเน้นปลูกกินแต่ถ้ามันเหลือก็ไปขายได้นะครับ นะ วันนี้ก็หลังจาก ทำอาหารเสร็จก็ เดี๋ยวก็ต้องไปช่วยแม่บ้านเขาปอกหน่อไม้อีกปอกหน่อไม้เอาไป ส่งร้านค้าอีกเพราะหน่อไม้เนี่ย เขารับแขนงเขาก็รับนะครับแขนงมัน ก็ให้ราคาเท่ากับหน่อใหญ่ หน่อใหญ่ก็ราคาได้เท่าไหร่ก็ราคาเท่ากันนะครับ ก็คือไม่มีการทิ้งนะครับแขนงเล็กๆก็ขายได้นะครับยิ่งถ้าเป็น หน้าแล้ง หาหน่อไม้ยากๆเนี่ยแขนงเล็กๆมันก็ เก็บชั่งกิโลขายได้แพงด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็หากินไม่ได้แล้ว ช่วงนี้ก็ยังถูกหน่อยแต่ก็ถึงโล10 กว่าบาทถือว่า ยัง สบายๆได้ค่าอาหารไปนะ พวกหน่อไม้แล้วก็ เราก็เอามาทำอาหารเองได้นะครับทำหลายอย่าง นะ พวกชะอมนี่เราก็มีในสวนเรานะครับ ตำลึงถั่วแปบ เนี่ย เราก็ปลูกไว้จนปลูกไว้หมดนะครับ มะเขือพวงเราเก็บไว้ คือทุกอย่างอยู่ในสวนหมดเลยคือเราไม่ต้อง ไปซื้อหานะก็เหลือแต่พวกเครื่องปรุงที่เราทำเองไม่ได้ แล้วก็ พวกเนื้อสัตว์นะครับแต่ปลาเรามีนะปลาเรามี อีกไม่นานก็จะมีหอยขมไม่กินเองแหละพอไปดูแล้วก็เริ่มหอยที่เอามาใส่บ่อไว้เนี่ยก็เริ่ม เป็นตัวใหญ่พอสมควรแล้วนะครับออกลูกออกหลานเยอะ ถ้าน้ำไม่ท่วมหายซะก่อนแล้วก็ อาจจะมีหอยขมไว้แกงกินได้นะครับ ปลาเนี่ยเป็นพวกปลาเทโพนะครับ ตัวใหญ่ๆตัวประมาณ3 โล 4 โล ตัวนั้นกินได้3 มื้อ 4 มื้อนะครับตัวใหญ่ๆแต่นานๆก็เอาทีนึงส่วน พวกเนื้อไก่เนี่ย ถ้ากล้าทำก็มีกิน ถ้าไม่กล้าทำก็อด ไก่บ้านที่เราเลี้ยงเอาไว้ ไว้กินข้าวตกข้าวเลี่ย จานแรกนะครับเมนูจานแรกเป็น ผัดมะระหวานหมูสามชั้นนะครับอันนี้ผมก็ได้ใส่พอดีไม่มีมะเขือเทศ เลยใช้ ลูกตะลิงปิงนะครับใส่แทนมะเขือเทศไปก็รสชาติกลมกล่อมนะครับสามารถแทนมะเขือเทศได้ก็ อร่อย ถือว่าอร่อยแหละนะครับเพราะว่ารสชาติแปลกดีนะครับมีความเปรี้ยวนิดๆมีเปรี้ยวมีหวาน มีเค็มตามนิดๆนะก็อร่อยอันนี้เป็น
เรียบร้อยครับ
ผัดมะระหวาน
ผัดมะระหวาน
นะครับ หรือก็เรียกว่าฟักแม้วบ้านเรานะ ส่วนเมนูต่อไปก็เป็น ผัด พริกถั่ว ฝักยาวนะครับอันนี้ก็ ทำประจำนะครับไอ้พริกถั่วเนี่ยเนาะ ไม่มีแล้วก็ผัดพริกถั่วนี่แหละง่ายดีนะล้างถ้วยล้างจานก็ ทำได้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผัดพริกถั่ว นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับผัดพริกถั่ว